สวัสดีครับ วันนี้ผมเกษตรแดนใต้ ได้มาตรวจแปลงนะครับ มาพบสาเหตุนะครับ ทุเรียนใบเหลืองนะครับ ก็ไม่ทราบกันนะครับว่า มันเหลืองตั้งแต่ตอนไหนนะครับ เมื่อคราวที่แล้วสิบวันที่แล้ว หรือสองอาทิตย์ที่แล้ว ผมมาดูก็มันก็ยังเขียวดีนะครับ ตอนนี้เขาใบเหลืองนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกิดจาก เชื้อราหรือไม่ก็ไฟท็อปแน่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากเชื้อรา หรือไม่ก็ อาจจะเป็นไฟท็อปได้นะครับ มีต้นนี้นะครับ อาการน่าเป็นห่วงนะครับ ผม ก็เรียกว่าดูแลเขา อย่าง อย่างปกตินะครับ ต้นอื่นเขาไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าต้นนี้ ท่าทางจะแย่นะครับ อยู่ๆก็เหลืองขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ผมคิดว่า น่าจะเป็นอาการของ ไฟท็อปหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูนะครับ เช็คดูว่าเป็นยังไง อ่า นี่ไงครับ เชื้อรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการหา ไตโคโดมานะครับ มาโปรยใส่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเชื้อรานะครับ อาการน่าเป็นห่วงนะครับ เราต้องรีบรักษานะครับ ถ้าไม่นั้นก็ อาจตายได้นะครับ ตอนนี้เขา เขากำลังแย่นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง เอาไตโคโดมามาทำการใส่ให้นะครับ เป็นเป็นเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้น ผมจะกลับมาฉีดยา ให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ ไม่ใช่เกษตรผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็เป็นเกษตรมือใหม่กันนะครับ บางทีเจอปัญหาแบบนี้ผมก็ไปไม่ถูกกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าพอที่จะมีความรู้นะครับ หรือประสบการณ์นะครับ ก็ช่วยแชร์บอกต่อกันบ้างก็ได้นะครับ ผมก็ ยินดีที่จะน้อมรับ ฟัง ความรู้ของทุกๆท่านนะครับ เรามาช่วยกันแชร์นะครับ ปัญหานี้ผมก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ เรียกว่าเกษตรมือใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็แมลงกินใบนะครับ แต่ปัญหาก็คือต้นเหลืองแล้วครับ สิบวัน สิบห้าวันที่แล้ว ผมก็มาดูก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไตโคโดมามาใส่ก่อนเลยนะครับ เพื่อเป็นการรักษาเบื้องต้นนะครับ อ่า นี่ครับ ผงไตโคเดอร์มานะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาทำการใส่ต้นทุเรียนนะครับ ที่ใบเหลืองนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า เชื้อราในดินหรือเปล่านะครับ อ่านะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ครับใบเหลืองนะครับ เบื้องต้น ผมก็เอาคงเอาไตโคโดมามา ใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็เอา เอายามา พ่นอีกทีนะครับ วันนี้เนื่องจากจะว่า ผมไม่ได้เตรียมการอะไรมานะครับ แค่เดินมาตรวจแปลงเป็นเบื้องต้นนะครับ ผมเห็นมีเชื้อราอยู่เกาะอยู่ตามโคนต้นนะครับ กะว่าน่าจะ น่าจะใช่ครับ ผมเอามาโรยเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ผงไตโคนะครับ เอามาโรยโรยก่อนนะครับ เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ อืม โรยให้ทั่วๆเลยนะครับ แต่เยอะๆไม่เป็นไรครับ ให้เขาได้เติบโตในดินนะครับ ไตโคของเรา ดินเขามีความชื้นอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ งับผงไตไตโคนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ผงไตโคก็จะไปเกาะตามต้นนะครับ เดี๋ยว เขาจะดูดซับความชื้นแล้วก็ไปเจริญเติบโตในดินต่อนะครับ เป็นการรักษาเบื้องต้นนะครับ ก็ขอให้รอดนะครับ ถ้าไม่รอดเดี๋ยวผมก็จะทำการปลูก คู่ก็ได้นะครับ แต่ ผมขอให้รอดแล้วกันนะครับ